สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> วันนี้อยู่เกมอะไรเนี่ย Infestation New Sea Serve Steam นะครับ วันนี้จะมาลง ลงไปแตกเล่น วันนี้จะไป Campos กันนะ เราจะไปดูว่ามีอะไรที่ Campos บ้าง เดี๋ยวรอเพื่อนผมแป๊บนึงส่วนตัวเพิ่งเล่นใหม่นะครับเนี่ย เซิร์ฟนี้ยังไม่มีอะไรไปเท่าไหร่ มามาเบียร์เซิร์ฟไหนเนี่ย
เซิร์ฟไหนอ่ะแป๊บนึง
แป๊บแป๊บหากันคนน้อยยังวะ เซิร์ฟสิบแปดนะ
ไอ้เชี่ยทำไมทำไมมึงได้ปรับคุณภาพปะ
ปรับ
ปรับเป็นอะไรอ่ะ
high ไม่ high ก็ normal เนี่ย ไม่ต่างกันเยอะหรอก
เออ กูผมมามันเป็นโลให้ว่ะไอ้เหี้ย
เออมันเป็นอย่างนั้นหมดอะปรับเอา
ใช่ไหม
เซิร์ฟสิบแปดนะ Campos ไปเดินเล่น Campos ดีกว่า
เพื่อนกูเพื่อนกูแม่งเช่าเซิร์ฟเลยอ่ะซื้อเลย
ไปแตกเล่น
เมื่อวาน
เอาซื้อมาแล้วเหรอ ไม่เข้าไปฟาร์มเซิร์ฟมันนะ
เออ ไม่ไม่ไม่ได้เข้าเมื่อวานกูทำงาน
อ๋อ หาคนยิงเล่นนั่น
แม่งแม่งฟาร์มกันแม่งได้รถด้วยไอ้เหี้ยมีรถตั้งสองคัน
โห
แล้วก็มีมี snipe เต็มเลยแม่งบอก
ได้ได้เดี๋ยวไปฟาร์มด้วย
อืม
วันนี้มึงเล่นกันไหมเนี่ยกลางคืนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันพวกมันน่าจะเล่นมันส่งงานกันแล้ว
อ๋อ
แต่กูมีมีงานอยู่นิดหน่อยก็ไม่นิดหรอกกูติดเปื่อยเวลานั่งทำไปก็เปื่อยนั่งทำไปเปื่อยนั่งเลยช้า
หมักผมไม่ได้ไหม อ๋อ เห็นมึงทำทุกวันเลยเมื่อไหร่จะเสร็จในงานมึงอ่ะ
โอ้โหไม่มีทุกวันไงเฮียงาน
แม่งเช้าอยู่เลยนี่หว่า เออ
frame rate มึงเท่าไหร่อ่ะ
แล้ว เท่าไหร่วะห้าสิบหกสิบ
เดี๋ยวดิ เออก็แจ่มอยู่
เอาเล่นไม่แหลกอ่ะกูอะ
ต่อกู
ตอนแรกก็จะปรับโลแล้วอะไอ้เหี้ย
เออ
มันภาพมันไม่ค่อยหนุกว่ะอ้าวเด้ง
เออถนนแม่งส้นตีนมากอะ
<laughs> นี่กูเด้งอีก สิบแปดสิบแปด
ประมาณ
กูเอาตัวไปทิ้งไว้แถวไหนไม่รู้ Campos มั้งล่าสุดอะ
เนี่ยกูเนาะ
เออ
แต่ว่าเวลาเดี๋ยวไปหาเอาดาบหน้าเนาะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอามาสักบอกดิ
เผื่อ เออเอามาแล้วเนี่ย
เออ กูพกปืนมาบอกหนึ่งแม็กอีกแม็กยาสอง
ยายาส้ม
ยาไอ้ดีเอ็กอะ
มึงซื้อเหรอ
ซื้ออะไรมันก็ฟาร์มเอาดิ ของเยอะตายเซิร์ฟนี้ไม่อยากซื้อเลยเนี่ย ของแม่งบึ้มอ่ะ
พวก night vision ดีดีปะ
โอ้กูพกตลอดอะเผื่อกลางคืน
สิบแปดใช่ไหม
เออ อืม เวลาลงพยายามเอาของให้ครบอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เจอคนแม่งเอาไม้ไปตีอีกอะ อยาก stream อยู่นะแต่เน็ตหอแม่งไม่แรงว่ะ
เออ แม่งต้องเน็ตแรงจริงอ่ะถ้าจะ stream อ่ะ
อืมไม่งั้นไม่งั้นกระตุก
เพื่อน เพื่อนกู stream ลงไปกับมึงอ่ะ มันได้ยินเสียงหมดเลยนะเว้ย
อ๋อเออเออมึงก็ได้ยินดิ กูอยู่อะไรเนี่ย Campos ใช่ไหมเนี่ย
ตีทำไมกูไม่เห็นเป้าวะ
ไปไปเดิน Campos มึงกด C ก่อน กด C แล้วกด C ออก
สัตว์ผีอ๋อ ตัวเขียวอยู่นี่หว่า
หยวน หยวนดาบเท่าไหร่เนี่ย ไหนวะโดนัลทำ โดนัลทำ ยังไม่เจอชื่อมึงเลยนะ
ไม่วันดับที่ ยี่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เฮียแม่งไม่
ไม่ใช่ละ
เติมสิบแปดนะ
เออ
กูอยู่หน้าโต้ว่ะสัตว์
โหไปมึงไปทำไมนาโต้เนี่ย
กูมาเดินเล่นกับเพื่อนกูเนี่ย
เย็ดโดกูไม่มีน้ำแดกไงประเด็นเนี่ยตอนเนี้ย ว่าระเบิดไปขว้างผีสักชุดเดียวา ปาล์มไปสักชุด
ไอ้เหี้ย
โคตร กูแบบ
อาต้ากับกับโลแม่งไม่ต่างกันเลย
พอๆกันอ่ะ มันอยู่ที่ไอ้ เอช ดี กับ Full เอช ดี อ่ะ
เหรอ
อืม
ดูไงวะ เอช ดี เปล่า
ก็ไอ้ตรง พันเก้าคูณพันแปดสิบอะไรนั่นน่ะ
อ๋อมึงเท่าไหร่
อันนั้นอันนั้นคือ Full เอช ดี ละพันแปดสิบอ่ะ เอาเอาเอาแหลกโดนผีตบอีกเอา หาเรื่องชิบหายเลย ผีอย่างน้อยอะ เดินมา Campos นะ กูหาน้ำหาอะไรแดกรอเลยอะ
เออ โหอย่างไกลชิบหาย
โวยแล้วใครยิงกูเนี่ย ผีมันขึ้นเป็นไหมเนี่ย
ก็ไต่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นได้ด้วยนะ สัตว์เป็ดกูยิงก็ได้เหี้ยมาดิ
น้องไม่เล่นเหรอ
แม่งแหลกว่ะเซิร์ฟนะ ไม่มีระเบิดให้กูด้วย ของ drop อ้าว night vision drop เฉย โอ้เสียดายยาที่ไหน ไหนว่าเบียร์กูยังไม่เห็นชื่อมึงเลยเนี่ย
แล้วสิบแปดใช่ไหมเนี่ย
เออสิบแปด ไม่เห็นชื่อมึงวะ
กูว่าแล้วไอสัตว์ ยู เอส
ชัดเลยกูอยู่ยุโรป
กูอันนี้ไงมันเครื่องนี้ยังไม่เคยเข้าเกมเลย
อ้าวแม็กเหลือแปดไอ้เหี้ยกูเอาแม็กแปดมา งานหยาบแล้วไอ้สัตว์ ส่วนหิวน้ำด้วยไงประเด็น
เต๋เพื่อนกูอะ แม่งออกออกใช่ไหมออกกด กดควิดเฉยๆเนี่ย
เออ
มันก็ฝากของได้นะเว้ย
อ่ะไอ้สัตว์ส้นตีนถามจริง
เออ งงกับแม่งเลย แปด
อืมมันต้องไม่ไม่ต้องเดินไป safe zone มั้งเซิร์ฟนี้
เออใช่
สบายไปหรือเปล่า
ตีไอ้เหี้ย ใกล้ๆแตกนี่ รีบหนี
มันเช้าๆอย่างนี้มันไม่มีคนเล่นเหรอวะฝรั่งเขาไม่เล่นกันนะ
เหี้ยมันก็หลับเลย
หลับแล้วกูยันเช้าอ่ะ
เหี้ยบ้านเขามืดอยู่นะเจ็ดชั่วโมงอ่ะ
แล้วก็เจอยาเออ
นับไปดู เที่ยงอยู่ป่ะ เที่ยงหรือว่าอะไรวะ
โอ้กำลังเช้าอยู่เลยบ้านเขา จะมีคนไหมเนี่ย มาสักคนดิ
อืม
น่าได้แบบสนุกสนานหน่อย
มึงชื่ออะไรเนี่ยเรียกชื่ออะไร อีนี่
สิบหก
ตีศูนย์ศูนย์เนี่ย
ไม่ใช่ละ
สิบหกชื่ออะไรวะ อันโนเนี่ย
Mama Sucka ดิเพื่อน มันจะชื่ออะไรเนี่ย
ชิบหายไม่ใช่ละ สิบหก
เออ เป่าเต็มเลย
ยู เอส สิบแปดอ้าวทำไมกูยังอยู่อยู่ ยู เอส วะ
กูอยู่ ยู เอส เอ้าไอสัตว์กูอยู่ยุโรปมึงไปเปลี่ยนกันดีไป
กูเปลี่ยนแล้วนะ
ลองเข้าใหม่เลย รูดของรอแล้วเนี่ย
ยุโรป
ของแม่งเยอะจริงว่ะเซิร์ฟนี่บอกเลย อ้าวเจอแม็ก
อืม
วี เอส แจมดิ
มึงเล่นเซิร์ฟคนเยอะใช่ไหมตี
อ้าวคนเยอะเหรอเฮียตอนกูเข้ามามันไม่เยอะไง
สี่สิบคน
มาเลยมันคนเยอะนะสนุก ดักรอกูอยู่หรือเปล่าเนี่ยขอให้ทำไมแถวนี้ของเยอะวะ โอ้โหมีแบบทาเนี่ยกะบ่วงเดียวเลยอะเซิร์ฟเนี่ย ใครอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ Campos แถวๆนั้นเหรอ
เออ Campos เนี่ย เปลี่ยนเป่าก่อน
เพื่อนกูมันไปนี่กันก็ไปตรวจงานกัน สิบเลยนะชื่อมึงอะเจอละ
โดนัลด์ทำ เฮียกูนึกว่าคนงึกงักงึกงักไอสัตว์ผีแม่ง งักคุณตี ปกติมันจะมีสไนอยู่ไอ้เฮียวันนี้ไปไหนหมดวะ
อืมไกลเลยสัตว์เอ้ย
ปกติต้องโป้งป้างกูแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คูณสองแล้วมึงได้เล่นตอนช่วงคูณปะ
ไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหขึ้นอย่างไวอ่ะ พี พี
เสียดายเหมือนกันนะ
เล่นนี่หว่าไอ้เหี้ยมึง ที่มึงไประเบิดผี
เล่นไอ้เฮียแป๊บเดียว
เล่นวันเดียว เสียดายที่หาย
สัตว์เอ้ย โหน้ำกูแดงแล้ว มีแต่ยาเฮีย ไม่ได้ดูเลย มอสเบิร์กเฮ้ยมาว่ะชาร์จว่ะ ฟาร์มยาวๆไปเอ้ยอะไรวะเนี่ย อาร์โมบ็อกอะ ที่สามหก แต่เพนคิลเลอร์ก็ได้ แต่ของแม่งเยอะจริงแคมป์นี่ เยอะเหลือเกินไหนนะมาดิ เยอะจังเลยได้ข่าวว่าเยอะมาดิ มาเจอคนเลยว่ะ
มึงไปเจอทำไม มีเสียงปุ้งปังปุ้งปังวะ
ไม่มีเลยว่ะ เงียบกริบ รอล่อกูอยู่หรือเปล่าเนี่ยน่ะ
ตีไหมวันนี้ไม่มึงเงียบเลยวะ
มาดิสัตว์ กูไม่ได้เปิดพัดลมไง
<laughs> เฮ้ยอย่างเงียบ
เดี๋ยวแม่ง อันนี้อีกสัตว์เอ้ย โอ้เกาะเก็บมาเยอะแล้วไม่เก็บแล้วเก็บคลิปเดียว
ไม่ร้อนเหรอไม่เปิดพัดลม
ฮะ
มึงไม่ร้อนเหรอ
ไม่ค่อยว่ะว่าเย็นว่ะ
เออว่ะกูไม่ได้เปิด
มึงเจอลูกซองเก็บไว้ด้วยก็ดีนะเอาไปชาร์จตัวใกล้ๆอ่ะว่า
คนเหรอ
เออมันยิงคนใกล้ๆแป๊บเดียวก็ตายแล้วลูกซองอะ อะไรวะ เอส วี ดี ไปไป มอเตอร์ มันนี่
เหี้ยโคตรไกลเลย
เหี้ยปืนดีๆเยอะจัดอะ เยอะเกินเฮีย กูได้เปลี่ยนไปที่เคียงทิ้งแล้วแม่ง กูไปหาน้ำกันละกู รู้สึกว่าร่างกายกูจะไม่ไหว market อยู่ไหนวะ เอฟ เอ็ม ใครยิงกูมึงบอกมาดิ ออกมาหน่อย สัตว์
มันจะมีให้อัพแบบว่า สีไม่ไม่ค่อยดีด้วยนะ
แม่งทำเตียนใส่กูไง แตกเลยสัตว์
มึงเหรอ
เออกูมีโล่ไม่ได้ตั้งไอ้เหี้ย โอ้กูบอกเลยตัวกูนี่ของบึ้มอ่ะ
เศร้าเลย อ้าวเจอคนเหรอ
ของแม่งของโคตรดี แต่เซิร์ฟเดิมได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเอาของกัน แล้วแม่งต้องเจอกู เซมิก็พอแล้วของกูยังน้อยอยู่เลยนะ แปด
พักเหนื่อยแป๊บ
แต่ไอ้เฮียเมื่อกี้นี่ฉ่ำละ กูนี่ฉ่ำเลยมีคนเก็บปืนมาให้
ถ้า stream มันจะหน่วงๆอะเนาะ
อืมนิดนึงอ่ะ
หกสิบเฮิร์ตซ์
อ๋อ
frame rate มันขึ้นร้อยได้เลยนี่
กู add ไปละกู add ไปละ เฮียแม่งกวนตีนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ครึ่งทางแล้ว
โอ้เฮียอย่างไกล หิวน้ำเฉยๆเมื่อกี้ ลนไปหน่อย
เกี่ยวเหี้ยอยู่นะวะ
เลือดมันลดเรื่อยๆไง
อ๋อ ไปถึงมึงไม่หมาสี
เอ๊ะ เอ้าไอ้เฮีย
แตกเหรอ
เออแม่งเอาโมซินยิงกูไอ้สัตว์ ปืนไก่ยิงกูอะ
แตกหมด
เข้าหัวมั้งเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อยังไงวะเล่นมาโอ้ my god
คนเดิม
วีเจ็ด ไอ้เหี้ยไอ้เดิมเลย
ว่าแม่งกูเจอแม่งก่อน
ให้กูลงไปไอ้เหี้ยนั่นแม่งดัก ไอ้สัตว์ ย้ายเซิร์ฟก่อนไหมหรือว่าไง
ย้ายไปเล่นแม่งเลยที่เอาของคืน
โอ้ก็มึงจะมาเนี่ยกูตายได้สาม
แล้ว
อ้าวถึงไรไร
เนินข้างหลังแล้วเนี่ยเออ
ฮะ มายิงกูโมซินไอ้สัตว์เอ้ย
โบซิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดหลบมัน
เป็นส้นติงเลยวะ
แม่ง ลอกแม่งล้อลอกกูอะ อ้าวอ้าวเออ ยิงทีละนัดดีกว่า แอดกูมาดิเบียร์
ที่อะไรนะ ที่ที่อะไร
สิบแปด ว่าแม่งต้องดักอยู่อ่ะ เนี่ยเนี่ยมันจะแหลกแบบจึ๊กจึ๊กอ่ะ ไม่ถึงวิอ่ะ
กูก็เป็น frame rate กูตกเนี่ย
ตีผีกันไปเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นตีผีกันดิ
กำลังมา กำลังมาถึงเนี่ย
ว่ามันเห็นแล้วเปิด night vision
มีคนมั้ง เปิดทั้งที่อะไร
นี้
แดดส่องอยู่เลย
นั่น มึงหรือกู
ไหน
มึงหรือใคร
ใคร
เจอแล้วกูเจอแล้ว
ไหนไหนไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนนะ อยู่ไหนวะตี
มันจะมาลูดของมึงเนี่ย
มึงเออเออเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เอ้ยโอ้โหข้างหลังก็มี มาสองคนเอ้ามันไม่รู้จักกันด้วยนะ
โอ้โหเสียดายสัตว์อะ ไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยแม่งตาย
อ้าวไอสัตว์มันมาด้วยกัน
อืม
ไอเหี้ยไอเดิมเลย
รู้อ่ะ
ไปหาของเซิร์ฟอื่นก่อนป่ะเบียร์
เกิดอะไรกูบอกให้
สามสิบ มึงต้องเอา night vision ไปแล้วรอบเนี่ย ว่าแม่งก็มีอยู่ดีอะคนน่ะ เซิร์ฟไหนก็
เริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเฮียสองคนเมื่อกี้
กูไม่เอาโทษเลย
มันตีนไม่ใช่มันเนี่ย สิบเก้าสิบเก้าไป ยี่สิบกว่าคนเนี่ยเข้าละ แม่งมืดทึกเลยนี่หว่า อันดับเท่าไหร่มึงอะ ชวนมาแล้วกูชวนมาแล้ว
ยี่ สุดท้ายเลย
รับก่อน แม่งยิงกัน ไปไปไปเข้าแคมป์กูไปเอาของก่อนสัตว์นึกว่าคน
เฮ้ยมีคนเกิดข้างตีตีมีคนเกิดข้าง
ข้างๆใคร
ข้างกูนี่แหละ ยิงไงครับ
ไหนวะ เชี่ยขี้เกียจ ไปยิงคนเพิ่งเกิดที่ไหน ไม่ยิงเดี๋ยวมันก็ยิงเราอะ
เออไม่เป็นไร ใช่
ไหนวะตรงไหนวะ
นี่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 ตัวเขียวๆท้ายกู
ซ้ายขวามึงอะ ซ้ายมึงอะ
เขียวหมอบอยู่เนี่ย
ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะเบียร์ บอกตำแหน่งให้กูหน่อยดิ ไม่เห็นว่ะ อ๋อ ควยกระเป๋าเบียร์ แกล้งเขา
อ้าวแกเขาเฮียมึงยิงมันตายแล้วเนี่ย
<laughs> sorry sorry <laughs> ตัวเปล่าเลยขอโทษขอโทษเพื่อน โอ้เศร้า เพจนายมาทำดอเลยนะวะสตาร์แม็ก ฟาผี
แสงสะท้อนเฮ้ยจอแม่งมองไม่เห็นเลย
ไงวะเอ้าเอ้าเอ้า สัตว์
เอาเด้งเหรอ
ไม่เด้งไม่เด้ง อ้าว เจอสไนว่ะเบียร์
ใช่เหรออะไรอะไรวะ
เอ็ม หนึ่งเจ็ดศูนย์
เออปืนนี่แหละที่กูได้สีทองทองเหรอ
ไปเก็บก่อนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปลั่นตกอีก
อ๋อมันมันจะไม่ใช่สีดำ
อ้าวเกิดนอกเมืองเลยว่ะอ้าวชิบหาย ไหนทำเงียบกูวะ
เหมือนกันไง
โกงเลยนะถ้าดิสหนีนะ
มันของนี่ไงมันขึ้นบนสะพานได้เนี่ย
ไม่อยู่แคมป์วะอ๋อ
จุดยุทธศาสตร์เลยนะ
จุดยุทธศาสตร์อะไรเอาสไนไปเก็บแล้ว
ความผิดแล้วกู มีคนก็มันนะไม่ ไม่ไม่มีคนก็เบื่อไอ้เหี้ย
เออ มันมันตรงคนนี่แหละกันเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเพื่อนมาเล่นอ่ะ
อุ้ย
อ้าว ตรงไหนวะเบียร์ดูดิดูดิ
แตกเลยสัตว์ แป๊บนึงกำลังหา ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
รอมันเข้าไปรูดของมึงอะบอกด้วย
เออเออ เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่
แตก
อ้าว
ไอ้นี่ฆ่ามึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ <laughs> อยู่คนนึง
ว่ามันมากันหลายคนว่ะ
อ้าวแล้วมึงมึงไปยิง มันแตกไปมันซุ่มอยู่เหรอ
ไม่รู้ไอ้นี่คงคนละคนกันมั้ง
ไม่ใช่ไอ้ที่มึงยิงแตกมันยืนอยู่เฉยเหรอ
ไม่มันแบบ ติดบั๊กอยู่อะ
โอ้ ยังไม่มีใครมาลูดของกูเลย
ไม่มีเหรอ
มันเห็นไม่มีอะไรมั้ง
อ๋อ
มาเก็บดิ ตายแน่มึงกูว่ามึงมาเก็บ
อืม
แต่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตายโคตรง่ายเลยตายเลย
มันยิงแม่นไง เดี๋ยวกูหากัน
โอ้สองรอบแล้วสัตว์ เอาสไนมาแม่งเลย
อืมจริงเปล่า
<laughs>
เก็บของโคตรเพลินอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งจะมายิงมันจะมาล่อกูนะแล้วเมื่อกี้มึงอยู่แถวไหนวะเบียร์
อยู่บอกไม่ถูกสี่แยกอะ
เต้เข้ามา ไอ้นี่แม่งเก็บของมาโคตรมั่วเลย
ใคร
ไอ้เหี้ยเนี่ย ต้องให้กูมาไซส์ของ เดี๋ยวกูต้องเจอไอ้ที่แดกมึงเมื่อกี้ละกูว่านะ
กูซื้อเซฟอยู่อะ มั่งซื้ออะไรมั้งกูอะ
ฮะ
เซฟจำเป็นซื้อไหม
ถ้ามึง
ตู้เซฟ
มีเซิร์ฟประจำก็จำเป็นอ่ะ เออวันนี้พอแค่นี้กันนะครับยังไงฝากไลค์ Subscribe Channel ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม